สวัสดีค่ะดิฉันเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม กำลังศึกษาอยู่ชั้นปวชปี 1 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพุทธประวัติวันสำคัญเรื่องน่ารู้จากพระไตรปิฎกและพระพุทธประวัติจากพระพุทธรูป ขอบเขตเนื้อหา 1. พุทธประวัติ 2. วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 3. เรื่องน่ารู้จากพระไตรปิฎก 4. พุทธประวัติจากพระพุทธรูป เสนออาจารย์รินดาประกอบบุญ รายชื่อสมาชิกในกลุ่ม ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยพรหมมหาราช นางสาวนงนุช ขจัดมลทิน นางสาวอริสาหมุนศรี นางสาวขนิษฐาวงษ์ตา และนายวสันต์แสงตะวังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ
พระพุทธเจ้าทรงมีนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ พระองค์ทรงถือกำเนิดในศากยวงศ์สกุลโคตมะ พระองค์ทรงประสูติในวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพระพุทธศักราช 80 ปีสถานที่ประสูติคือ ลุมพินีวันตั้งอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสดุ์ เมืองฝ่ายพระราชบิดา กับเมืองเทวหะ เมืองฝ่ายพระราชมารดา สาเหตุที่พระนางสิริมหามายาเสด็จไปมีพระประสูติกาลที่ลุมพินีวัน มีสันนิษฐานว่าที่ว่าสตรีหากแต่งงานไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตาม เมื่อจะคลอดต้องกลับไปคลอดณบ้านเดิมของตนเอง ในระหว่างการเดินทางทรงกลับเมืองเทวหะ พระนางก็มีพระประสูติกาลเสียก่อน พระนางเสด็จพาดอุทยานเพื่อความสำราญพระหฤทัยและมีพระประสูติกาล
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
1. วันมาฆบูชา ความสำคัญวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปรินิโมกข์ พระสงฆ์ที่มาประชุมมิได้นัดหมาย 1,250 องค์ 2. วันวิสาขบูชา ความสำคัญวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า 3. วันอัคคีบูชา ความสำคัญวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า 4. วันเข้าพรรษา ความสำคัญวันที่กำหนดให้พระภิกษุสงฆ์ต้องพักประจำที่ตลอดฤดูฝน 6. วันออกพรรษา ความสำคัญ วันสิ้นสุดระยะการจำพรรษา และวันสุดท้ายคือวันที่ 7 วันเทโหโรหานะ ความสำคัญ วันระลึกถึงพระพุทธเจ้า เสด็จกลับจากการเสด็จโปรดพระพุทธมรดกเทวาโลกที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็ได้
เรื่องน่ารู้จากพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกคือคัมภีร์สำคัญของพระพุทธศาสนาที่เก็บรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า คำว่าพระไตรปิฎก ปัจจุบันคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยมีทั้งหมด 44 เล่ม แบ่งออกเป็น 3 คัมภีร์คือ 1. พระวินัยปิฎกว่าด้วยศีลของภิกษุและภิกษุณี 2. พระสุตตันตปิฎกว่าด้วยพระธรรมเทศนาทั่วๆไป 3. พระอภิธรรมปิฎกว่าด้วยธรรมะที่เป็นสารสำคัญ เรื่องน่ารู้จากพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกในที่นี้จะเสนอเรื่องพุทธทาสพยากรณ์ 16 ประการ ซึ่งเป็นเรื่องของพระพุทธเปอร์เซ็นต์ที่โกศลทรงพระสุบินเห็นเหตุการณ์ต่างๆถึง 16 เรื่องในเวลาใกล้รุ่ง จึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เสด็จมหาวิหารเพื่อให้พยากรณ์เนื้อหาของพระสุบินนิมิต 16 เรื่อง
พุทธประวัติจากพระพุทธรูป 1 พระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์ คือปางถวายเนตร พระพุทธรูปปางถวายเนตรเป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถยืนพระเนตรทั้งสองเพ่งมองไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองประสานเหลื่อมซ้อนอยู่ระหว่างพระเพลาโดยพระหัตถ์ขวาซ้อนเหลี่ยมบนพระหัตถ์ซ้าย ขวาทับซ้าย 2. พระพุทธรูปประจำวันจันทร์ คือปางห้ามญาติ พระพุทธรูปห้ามญาติเป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถยืน ยกพระหัตถ์ขวาเสมอพระอก ตั้งฝ่ายพระหัตถ์ยื่นออกไปข้างหน้าเป็นกิริยาห้าม 3. พระพุทธรูปประจำวันอังคาร คือปางไสยาสน์ บางแห่งกล่าวว่าปางโปรดอสุรินทร์ราหู เป็นพระพุทธรูปในพระอิริยาบถนอนตะแคงขวา โดยพระบาททั้งสองซ่อนเหลี่ยมเสมอกัน พระหัตถ์ซ้ายวางทับบนพระวรกาย พระหัตถ์ขวารองรับพระ
เศียร
4. พระพุทธรูปประจำวันพุธกลางวัน คือปางอุ้มบาตร เป็นพระพุทธรูปปางประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองอุ้มบาตร 5. พระพุทธรูปประจำวันพุธกลางคืน คือปางปาลิไลย หรือปาเลไลย พระพุทธรูปในพระอิริยาบถนั่งโดย
ห้อย
พระบาททั้งสองขณะที่พระหัตถ์ทั้งสองวางคว่ำบนพระชานุช มีรูปปั้นช้างและลิงอยู่เบื้องหน้า 6 พระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์ คือ ปางสมาธิ เป็นพระพุทธรูปในพระอิริยาบถประทับนั่งสมาธิ พระหัตถ์ขวาวางประทับพระหัตถ์ซ้าย บางแห่งเรียกว่าปางตรัสรู้ 7 พระพุทธรูปประจำวันศุกร์ คือปางบำเพ็ญ เป็นพระพุทธรูปในพระอิริยาบถประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองประสานกันโดยพระหัตถ์ขวาประทับพระหัตถ์ซ้าย และยกขึ้นทาบพระอก 8 พระพุทธรูปประจำวันเสาร์ คือปางนาคปก เป็นพระพุทธรูปในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิบน
ขนด
พญานาค
ผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ